ปัญหาสัดส่วนเกินไหม
อ้อนปะเนี่ย อ้อนหรือง่วงอะ
พี่นุกสุทธิดา มาช่วยเรา อ่ะแค่นี้แล้วก็ ยาว เคล็ดลับของนุก คือ อะไรคะ บูม
ได้
บูมวันนี้
เรซซิ่ง เรซซิ่งมาเร็ว
มีสองท่ามาสาธิต
ว้าว
ให้สาวๆ ทำตามใช่ไหมคะ
อ่ะแพทเชื่อเหลือเกินว่าผู้หญิงเกือบ 80% อยากสวย คืออย่างนี้ คือจริงๆเนี่ยแพทเป็นคนดูแลตัวเองมาตลอด อะไรใครว่าดีนะ แพทก็จะสรรหามาทานมากๆเลย วิธีการของแพทคือแพทจะลองโดยการหยุดตัวอื่นเลยนะ ตัวนี้แพทลองมา 1 เดือน 4 กล่องที่ผ่านมา มัน work ก็เลยเอามาบอกต่อ ตัวนี้นะคะแอลลี่เบอรี่คอลลาเจนเนี่ยแพทโดนใจมากๆ คือแพทเนี่ยได้รู้จักกับน้องคนนึง คือแพทก็เห็นเขาตลอดเวลาแบบเวลาไปกองออกกองอะไรเงี้ย ผิวนางดีมาก แล้วก็แบบคันปาก คือฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเธอทำหมอไหน เธอฉีดอะไร หรือเธอดูแลตัวเองยังไง ก็เลยสุดท้ายคือคันปากทนไม่ไหวถามเขาว่าโทษนะ หนูดูแลผิวยังไงอะเขาก็บอกว่านี่หนูกินตัวนี้ค่ะแอลลี่เบอรี่คอลลาเจนหนูทานมาตอนนี้กล่องที่ 9 แล้ว แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันเห็นผลแล้วหนูก็คงทานต่อเนื่อง เราได้ฟังอย่างนี้ก็ยังไงจ๊ะ สั่งสิเข้าไปในเพจของเขาเลยแอลลี่เบอรี่คอลลาเจนค่ะ หลังจากนั้นก็สั่งเขา4กล่อง ตอนนี้ทานมาหลักๆ คือ 1 เดือนเต็มๆ มัน work จริงๆ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเรื่องของอาซาอิเบอรี่จริงๆ